คลิปสั้นวันนี้แม่จะชอบขนมอะไรที่สุดในร้านของตัวเองนะ อย่างในร้านแม่ก็มีขนมหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราดูชั้นนี้เลยแล้วกันว่าแม่จะชอบอันไหนมากที่สุด
ไหนชั้นไหน
โอ้ชั้นนี้มีอะไรมั่ง มีตุบตับด้วยอ่ะนี่ขนมตุบตับนะ
มีตุ๊กตานี่ก็โบราณโบราณเนี่ย
แต่ว่าของโบราณของอร่อย
นี่นี่ไหม
นี่คือซาลาเปาไส้หมูสับนะ
ซาลาเปา
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ นี่ไงเวลาแม่บอกลูกค้า เนี่ยเอาไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเอาสโลแกนมาใช้โดนว่า
มีอะไรอีก <laughs> ข้างล่างนี่ก็เยอะนะเนี่ย อะไรคะนี่คะเนี่ย
ถั่วอัดถั่วอัด
ถั่วอัดเหรอถั่วกวน
ถั่วอัดถั่วกวน ถั่วกวนแล้วไปอัดไง
แล้วก็ อ๋อ อัดมาเป็นลูก
<laughs> ใช่
แล้วก็มีขนมโกอ่อนนะ
นม
อันนี้อะไรอ่ะ
บ้าบิน
บ้าบิ่นเหรอ ไม่เคยเห็นนานแล้วนะเนี่ย
แต่วันนี้ทำเป็นรูปทรงมาก่อนจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ทำเป็นเหมือนคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมทำมาเป็นรูปร่างให้มันดูน่ากิน
เฮ้ยแม่นี่อะไรอ่ะ
นี่จะเป็นเหมือนพวกไหว้พระจันทร์หนม
ขนมอะไรอ่ะ ว้าว เป็นสีสีด้วยอ่ะ เฮ้ย
อืม หนมไผ่สมัยก่อนก็เป็นหนมไผ่อันยาวๆใหญ่ๆ
เฮ้ยตำรวจจะจับเปล่า
ขนมไผ่ <laughs> เนี่ยเป็นแบบเนี้ยตระกูลเดียวกันเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นสวยๆเดี๋ยวนี้ก็ทำรูปแบบแพ็กเกจมาสวยๆใหม่
บ้าเลยแม่ ซุกดีๆเดี๋ยวตำรวจจับขนมไพ่ ซุกไว้ซุกไว้ ต้องเอาซ่อนหน่อยนะ โอ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ
ๆนางเล็ดนางเล็ด
กรุบกรอบมากเลย แล้วแม่ชอบอันไหนสุดเหรอในเนี้ย
เนี่ยเหรอไหนไหนไหน
อืม
นี่
ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะจิ๋วด้วยนะอันนี้เอาเปี๊ยะไหนดีอะเอา
เปียใหญ่ เอาเปียเล็กแล้วกัน
เปี๊ยะจิ๋วจิ๋ว
เอาเปียเล็ก
เออ เดี๋ยวเราไปรีวิวขนมเปี๊ยะกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะฮะห้าบาทต่อชิ้น
ห้าบาทยังมีอยู่
แล้วก็
ไม่แพง
ถ้าเป็นทั้งแพ็คมีอยู่ห้าอันเนาะ
ห้าอัน
มีอยู่ห้าอัน อ่ะ โอเค
กินอิ่มและถูก
อู้หูอู้มันเขียนว่าไส้ฟักปรึงไม่รู้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขายังชอบกินแบบนี้อยู่หรือเปล่านะอ่าข้างในเป็นเป็นไส้ฟัก
ฟักมันจะมีเหมือนกวนกับน้ำตาลฟักกวนกับน้ำตาล
อ๋อ ฟัก ฟักที่เป็นแบบ
ลูกฟัก
ลูกฟักอย่างนั้นเลยนะอ๋อ
ลูกฟักลูกแฝก
อร่อยด้วยนะ แล้วก็เขาก็นิยมเอาไปเหมือนแบบไหว้ศาลไหว้อะไรแบบนี้ด้วยนะ
อิ่ม ไปมันไหว้ ไหว้เจ้าไหว้อะไรคนจีนเขาจะชอบใช้ไหว้เกี่ยวกับไหว้คนจีน
ไหว้เจ้า อืม แล้วก็อร่อยด้วยนะ อ่ะมีใครเคยกินแบบนี้หรือว่าชอบกินขนมเปี๊ยะไส้ฟักอ่ะ
มีแต่เราชอบกินไส้ฟัก
มีใครชอบกินขนมเปี๊ยะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ อยากรู้ว่าเด็กเด็กสมัยนี้น้องๆสมัยนี้ยังชอบกินกันอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย โอ้โห วันนี้ ได้ของกินใหม่เหรอ
เฝ้ามานาน
โอ้โห โอ้โห
เฝ้ามาหลายวันแล้ว